ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในทางการเมือง โดยผู้สื่อข่าวถามว่านายกตั้งเป้าหมายการทำงานในปีหน้าอย่างไรบ้าง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมก็อยู่ ถ้าสมมติว่าผมยังต้องอยู่ก็อยู่ได้แค่ปี หกแปด เท่านั้นแหละ เมื่อถามว่าแสดงว่าความตั้งใจของนายกคือการเดินหน้าต่อทางการเมืองใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเมื่อถึงวันนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วมั้ง เมื่อถามย้ำว่าไปต่อได้อีกแค่สองปีก็จะไปต่อใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็สองปีก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และจากนั้นต่อมาก็จะมีคนใหม่ที่เหมาะสมประชาชนยอมรับ และทำต่อเท่านั้นเอง ผู้สื่อข่าวยังถามอีกว่าข่าวที่จะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติชัดเจนแล้วใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าอืออือก็เดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดเท่านั้นเอง เดี๋ยวค่อยพูด บิ๊กตู่ประกาศเล่นการเมืองต่ออีกสองปี พร้อมบอกจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดก่อนจะส่งไม้ต่อให้นายกคนต่อไปค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในทางการเมือง โดยผู้สื่อข่าวถามว่านายกตั้งเป้าหมายการทำงานในปีหน้าอย่างไรบ้าง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมก็อยู่ ถ้าสมมติว่าผมยังต้องอยู่ก็อยู่ได้แค่ปี หกแปด เท่านั้นแหละเมื่อถามว่าแสดงว่าความตั้งใจของนายกคือการเดินหน้าต่อทางการเมืองใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเมื่อถึงวันนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วมั้ง เมื่อถามย้ำว่าไปต่อได้อีกแค่สองปีก็จะไปต่อใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็สองปีก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และจากนั้นต่อมาก็จะมีคนใหม่ที่เหมาะสมประชาชนยอมรับ และทำต่อเท่านั้นเอง ผู้สื่อข่าวยังถามอีกว่าข่าวที่จะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติชัดเจนแล้วใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าอืออือก็เดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดเท่านั้นเอง เดี๋ยวค่อยพูด เมื่อถามย้ำว่าแสดงว่ารอเรื่องของกฎหมายให้เรียบร้อยก่อนใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบก่อนเดินขึ้นไปตึกไทยคู่ฟ้า และถามต่ออีกว่าสรุปนายกจะเข้าสังกัดพรรคการเมืองหรือไม่ และเมื่อถามว่ามีความชัดเจนถึงขณะนี้แล้วขอให้พูดมาเถอะ นายกไม่ตอบเพียงแต่พยักหน้าและตอบว่าอืออือ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาประชาชนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากค่ะสำหรับความคืบหน้าของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ทางจาม ดอท คอม จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในทันทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์